นี่คือน้อยหน่าครับ ปลูกในกระถาง กระถางไม้ประดับนี่แหละครับ ก็ออกผลนะครับ นี่ก็ออกสองผลแล้วครับ นี่ ผลที่สามกำลังตามมา นี่ครับ วิธีปลูกก็ง่ายมากครับ แค่นำต้นกล้าน้อยหน่าจากการเพาะเมล็ดมาปลูกใส่กระถางได้เลยครับ หรือจะเอาต้นที่เพาะลงดินไปแล้ว แล้วขุดขึ้นมาปลูก ก็ง่ายเช่นกันครับ เดี๋ยวจะพาทำครับ นี่เป็นต้นที่ปลูกลงดินครับ ออกผลเยอะแล้ว น้อยหน่าหนัง นี่ครับ ก็มีเพลี้ยแป้งบ้างตามธรรมชาติครับ แต่ก็ไม่อันตรายมาก เพลี้ยแป้ง เอามือหยิบออกได้ครับ ช่วงแล้งๆเพลี้ยแป้งจะรุนแรงเนื่องจากว่าผลไม้ก็เริ่มแก่ครับ ก็มีการสะสมน้ำตาล เพลี้ยแป้งจะมากินน้ำตาลครับ เป็นอาหารของมัน ลูกนี้น่าจะสุกแล้วครับ ดูจากลักษณะทรงผล เอ่อ สุกจริงๆด้วยครับ นี่ครับ จริงๆแล้วมดนั้นจะมากินน้ำตาลจากเพลี้ยแป้งครับ ทุกครั้งที่มีการพบเพลี้ยแป้งก็มักจะค้นพบมด นี่ฮะ มดหลายชนิดก็อาศัยประโยชน์จากเพลี้ยแป้งในการหาอาหารครับ น้ำตาล อันนี้ไม่สกปรกนะครับ ธรรมชาติครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีมีเหนียวเหนียวตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่น้ำตาลจากน้อยหน่าฮะ นี่ฮะ เนืดๆเลยฮะ นะฮะ เป็นน้ำตาลที่เพลี้ยแป้งได้ดูดกินจากผลสุกน้อยหน่าหรือผลแก่น้อยหน่านะครับ จากนั้นมันก็จะขับถ่ายออกมาเป็นน้ำตาลฮะ มูลถ่ายของเพลี้ยแป้งก็เป็นน้ำตาลฮะ นี่ฮะ เหนียวหนืดครับ เป็นน้ำตาลเลย ถ้าชิมนะฮะ ชิมได้ฮะ ไม่อันตรายฮะ ปลูกแบบอินทรีย์ ชิมให้ดู อืม หวานครับ หวานจริง หวานเป็นน้ำตาล แต่ว่าหวานอร่อยกว่าน้ำตาลทรายครับ เพราะเป็นน้ำตาลจากน้อยหน่า เอาละครับ วิธีการที่ง่าย คุณจะเอาเมล็ดน้อยหน่าไปเพาะในกระถางเลยก็ได้ ถ้าคุณเอาไปเพาะเยอะๆ ใส่เมล็ดลงไปเยอะก็จะได้แบบนี้ครับ จะได้ต้นกล้าน้อยหน่าเยอะๆ นี่ฮะ เอาไปปลูกได้เลยครับ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะครับ ค่อยไปปลูกต้นน้อยหน่าในกระถางกัน ก็เราชาวชนบทกินง่ายอยู่ง่ายครับ นี่ฮะ แบบนี้ก็กินได้เลย ไม่ต้องกลัวเลยครับ เพลี้ยแป้งไม่อันตราย มันเป็นยา อืม มีคนเอาเพลี้ยแป้งไปสกัดทำยาฮะ อร่อยครับ หวานฮะ นี่ อือหือทานแล้วก็จะได้เมล็ดน้อยหน่าแบบนี้ฮะ เอาเมล็ดนี้ไปเพาะปลูกต่อได้เลย ช่วงนี้อากาศเย็นครับ น้อยหน่าก็จะหวานเย็นๆนะฮะ อือหือได้แล้วครับ เมล็ดพันธุ์น้อยหน่าพิสูจน์ความสมบูรณ์ของเมล็ดครับ เอาน้ำใส่ภาชนะใสๆหรือไม่ใสก็ได้ครับ แล้วก็ใส่เมล็ดน้อยหน่าลงไป เมล็ดไหนจมเป็นเมล็ดที่มีคุณภาพครับ ที่ลอยๆนี้ก็น่าจะมีครับ แต่ว่าคุณภาพจะต่ำกว่า แต่ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าข้างล่างมีเมล็ดที่จมลงไปครับ นั่นเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ เราเลือกเมล็ดที่ลอยน้ำนะครับ เอาออกไปก่อน นี่ฮะ เอาออกไปก่อน เดี๋ยวเอาเมล็ดที่จมน้ำเอาไปเพาะครับ ได้แล้วครับ เอาไปเพาะได้เลย นี่เป็นกระถางที่เตรียมไว้สำหรับเพาะเมล็ดแล้วก็จะเอาต้นกล้าที่เพาะไว้แล้วเอามาปลูกครับ เพื่อให้มันออกลูกในกระถาง ต้นกล้าอยู่ตรงนี้ครับ แอดมินได้ขุดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว เพาะใส่ในวงบ่อลอยยางครับ นี่ฮะ รากก็จะประมาณนี้นะครับก็เอาแบบนี้นะครับ ก็ขุดมา ง่ายๆครับ น้อยหน่าตายยาก ก็ รากที่ติดมาก็จะถึงบริเวณก้นกระถางพอดีนะครับ ประมาณนี้ครับ เราจะใส่ลงไป ใช้ไม้ชักนะครับ ชักรูชักร่องไปก่อนนะครับ เพื่อให้ราก จะใส่ลงไปนี่พอดี นี่เป็นดินทั่วไปครับ ดินข้างทาง ดินทั่วไปปลูกง่ายไม่ต้องพิถีพิถันครับ ดินปนหิน ร่วนปนทรายได้หมด นี่เป็นดินแอดมินเอาใส่กระถางไว้นานแล้วครับ ยังไม่ได้ปลูก มันค่อนข้างที่จะแน่นครับ ก็เลยเอามาพรวนนิดหน่อย ได้แล้วครับ ได้แล้ว ก็เอารากใส่ลงไปตรงนี้ ได้แล้วครับ เอากึ่งกลางนะ กลบ เรียบร้อย ถ้าใครไม่มีดินข้างทางนะครับ ก็ดินถุงร้านขายปุ๋ยขายดินทั่วไปนั่นแหละครับ ก็ปลูกได้เหมือนกัน แอดมินกำลังจะบอกว่ามันปลูกง่ายครับ และนี่เมล็ดน้อยหน่าที่จมน้ำครับ อันนี้ลอยน้ำ เอาที่จมน้ำ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ ใส่หกเมล็ดก็งอกหกเมล็ดครับ คาดว่า นี่ก็ใส่อีกสัก เพาะไว้ครับ ถ้ามันงอกขึ้นมาค่อยแยกไปปลูกอีกที นี่เป็นดินข้างทางครับมีเสียงรถยนต์วิ่งผ่านนี่ก็ใช่แน่นอนครับ ตักไปเลยครับ ตักเพิ่มหน่อยเพราะดินมันขาดขาด เอาไปปลูกได้ครับแบบนี้ ปลูกพืชปลูกผัก ก็ได้ครับ เติมลงไปครับ รดน้ำครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ว่าที่ผู้ลงสมัครสจ ก็หาเสียงกันนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้า อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ รักใครชอบใครก็เลือกคนนั้นครับ ก็เอาคนที่ บริหารโปร่งใสมา ก็จะช่วยให้เกิดการพัฒนาได้ดี เสร็จแล้วครับ ก็ค่อยๆรดน้ำดินแห้งเมื่อไหร่ก็ รดน้ำครับ ไม่ต้องจุกจิกมากปลูกน้อยหน่าให้มันอดอดอยากอยากบังนะครับ ลืม เห็นใบเหี่ยวเฉาค่อยรดก็ได้ วันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องรดทุกวัน แอดมินก็ไปดูคลิปมาใน YouTube นะครับ อะโวคาโดชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิ ก็ สร้างรายได้ ศูนย์เรียนรู้ที่ชัยภูมิครับอำเภอเทพสถิต ไปค้นหาใน YouTube ดูนะครับ ใครจะปลูกอะโวคาโดสายพันธุ์แฮส อเมริกา เอ้ยไม่ใช่นะครับ แฮสเม็กซิโกนะ ได้ยินว่ารสชาติดี เป็นราชา อะโวคาโด แต่ว่าตอนนี้ที่อยู่ใกล้มือก็ น้อยหน่าครับ ปลูกใส่กระถางนี้ได้กินแน่นอน แต่ถ้าปลูกลงดินก็ได้กินมากกว่าครับได้กินเยอะกว่า อันนี้ปลูกลงดินครับ สวัสดีครับ